โคดี้กัคโปออกโรงชื่นชมเจเรมีฟริมปงว่าเป็นนักเตะที่มีฝีเท้ายอดเยี่ยม หลังมีข่าวว่าแข้งรายนี้เตรียมย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลก่อนหน้านี้หงส์แดงตัดสินใจใช้ออปชั่นฉีกสัญญามูลค่า 29.5 ล้านปอนด์คว้าตัวฟริมปงมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนหลังจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เตรียมย้ายไปเรอัลมาดริดแบบไร้ค่าตัว ปัจจุบันลิเวอร์พูลมีนักเตะชาวดัตช์อยู่ในทีมแล้ว ประกอบด้วยกัคโป เฟอร์จิลฟานไดค์และไรอันกราเวนเบิร์กรวมถึงอาร์เนอร์สล็อตเฮดโค้ชด้วยเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามแม้สโมสรยังไม่คอนเฟิร์มดีลของฟริมปง แต่กัคโปกล่าวว่าตอนนี้นักเตะดัตช์ในพรีเมียร์ลีกมีหลายคนเลย แล้วก็ทำผลงานกันได้ดีมากๆ หวังว่าเราจะทำได้แบบนั้นต่อไป ล่าสุดเมื่อถูกถามว่าจะมีแข้งชาวดัตช์ในถิ่นแอนฟิลด์เพิ่มเติมอีกหรือไม่ ดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์กล่าวว่าก็อาจจะนะ ผมยังไม่รู้เลย บางทีคุณอาจรู้มากกว่าผมอีก แต่ถ้าเขาย้ายมาจริง ก็ยอดเยี่ยมเลย เพราะเขาเป็นคนดี เป็นนักเตะที่เก่งมากๆ เรารู้จักเขาดีจากทีมชาติ ต้องรอดูว่าเขาจะมาจริงไหม ภาพจาก Facebook on Orange
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN